หลายคนบอกว่าอยากจะมีสักวันละ 25 ชั่วโมงนะครับ ผมบอกว่าถ้าคุณได้ฟังคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีชั่วโมงเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะคุณจะ manage เวลาได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์บีนะครับเภสัชกรคงเกียรติ ฉัตรหิรัญทรัพย์นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องของเทคนิคการบริหารเวลานะครับ เพราะผมว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของคนในยุคนี้นะครับ ในยุค 2019 นะครับ ที่เป็นยุคที่ทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เรามีสิ่งเร้ามากมาย ไม่ใช่เป็น Line Facebook อีเมล หรือว่า notification ต่างๆ มากมายนะครับทำไงหลายคนจะบอกว่าอาจารย์บีทำไมเวลามันหมดไปอย่างรวดเร็วจังเลยนะครับ วันวันหนึ่งมันเร็วมากนะครับ สมัยก่อนเรากังวลเรื่องภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราต้องเริ่มกังวลเรื่องภาวะโลกหมุนเร็วแล้วนะครับ เพราะว่า แป๊บเดียวมันหายไปหมดเลย ฉะนั้นคนที่ ไม่ได้ planning หรือคนที่ไม่ได้โฟกัสเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสหรือพลาดงานดีๆไปบางอย่างนะครับ วันนี้ผมเลยมาพูดคุยในประเด็นนี้นะครับ เพราะว่า หลายคนบอกว่าอยากจะมีสักวันละ 25 ชั่วโมงนะครับ ผมบอกว่าถ้าคุณได้ฟังคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีชั่วโมงเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะคุณจะ manage เวลาได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เรามาคุยกันในเทคนิคที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ เทคนิคที่ 1 ก็คือการจัดการงานที่คุณไม่ต้องทำนะครับ หรือว่า not to do list นะครับ หลายครั้งเราจะได้ยินคำว่า to do list ใช่ไหมว่าวันนี้เราทำ to do list ยัง เราทำ planner หรือยัง เรามี to do list ยังนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับในการบริหารเวลาข้อที่1นะครับ คุณต้องตัดงานที่มันไม่จำเป็นหรือมันไม่สำคัญสำหรับชีวิตคุณออกไปก่อนนะครับ เขาบอกว่าเทคนิคการ บริหารเวลาที่สุดคือคุณรู้ว่างานไหนเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องทำหรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณที่ทำนะครับอันนั้นต้องตัดออกไปก่อนนะครับ แล้วมันจะช่วยประหยัดเวลาชีวิตคุณได้ดีมากๆนะครับ อย่างเช่น เทคนิคการอ่านหนังสือเร็วนะครับ ที่เร็วที่สุดนะครับไม่โอ้โหบางคนก็จะบอกโอ้โหต้องสแกนก่อนนะครับ ต้องสแกนก่อนเห็นภาพกว้างก่อนเห็นอะไรก่อนนะครับ สมมติคุณมีหนังสืออยู่ 20 เล่มนะครับ ต่อให้คุณเป็นคนที่สแกนเร็วยังไงก็แล้วแต่อ่านได้เร็วขนาดไหนนะครับ แต่วิธีการดีที่สุดคือในหนังสือ 20 เล่มนั้นนะครับ คุณรู้ว่าเล่มไหนที่คุณไม่ต้องอ่านหรืออ่านไปก็ยังไม่ต้องใช้ณตอนนี้นะครับ คุณตัดออกไปก่อนนะครับ ถ้าตามหลักกฎ 20-80 นะคุณอาจจะเหลือแค่ 2-3 เล่มนะครับ แล้วถ้าคุณรู้ว่า 2-3 เล่มที่สำคัญนั้นมันคือเล่มไหน ข้อความสำคัญอยู่ในหน้าไหน บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณยิ่งรู้เนี่ย ตรงนั้นได้มากเท่าไหร่นะครับ มันทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาได้นะครับ การที่จะรู้ได้ว่าอันไหนคือ highlight message สำคัญเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะครับ ถ้าคุณอ่านแบบไม่มีเป้าหมาย คุณก็อ่านหวาดไปเรื่อยๆ อ่านจบ ต่อให้อ่านจบ 20 เล่มก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้อ่านไปเพื่ออะไร แต่ถ้าคุณมีเป้าว่าคุณจะต้องรู้เรื่องอะไร เพื่อไปใช้ตอนไหนนะครับ อย่างเช่น คุณกำลังจะรับพนักงานใหม่ แล้วคุณจะต้องรู้ว่าเทคนิคการรับพนักงานใหม่จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วคุณเปิดเข้าไปในหนังสือเล่มนั้น แล้วคุณไปหาบรรทัดนั้นให้เจอ แล้วคุณ เจอปุ๊บคุณ take note ออกมาเป็นเทคนิค 2 3 4 5 ข้อ แล้วคุณเอาไปใช้แล้วคุณสัมภาษณ์งาน แล้วคุณได้รับคนที่ใช่เนี่ยแสดงว่าการอ่านนั้นมันได้ผล การใช้เวลาของคุณในการอ่านหนังสือเล่มนั้นมันได้ผล ในการทำงานก็เหมือนกันครับ ในการบริหาร to do list นะครับหรือว่า not to do list เนี่ยหัวใจสำคัญคือคุณต้องรู้ให้ได้ว่าเป้าหมายชีวิตของคุณตอนนี้คืออะไร เป้าหมายรายปีคืออะไร เป้าหมายรายเดือนคืออะไร แล้วเนื้องานไหนที่มันไม่ตรงกับเป้าหมายเนี่ยนะครับ คุณก็จำเป็นจะต้องแบบว่าจะต้อง delegate หรือ empower หรือหาวิธีการจัดการมันให้ได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ข้อที่ 1 คือรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร แล้วตัดงานที่ไม่ใช่คุณออกไป หรือทำมันให้ได้น้อยที่สุดนะครับ แล้วคนก็มีคำถามว่าเอาแล้วงานมันที่เคยเป็นงานของเราแล้วมันตัดออกไปแล้วใครจะเป็นคนทำล่ะ ก็คือมาข้อที่ 2 ก็คือเทคนิคการ delegation หรือว่า assign หรือ delegate งานนะครับ ให้คนอื่นทำ ฟังตรงนี้หลายคนก็บอกว่าแหมรู้หมดแหละ เรียนวิธีการ leadership ต้อง delegate งาน แต่ delegate งานสั่งงานกระจายงานไปหนึ่งใครใครในพนักงานในบริษัทเราก็ไม่มีใครอยากมาทำงานของเรานะสุดท้ายเนี่ยสั่งไปก็ต้องกลับมาทำเองเหมือนเดิมนะครับ หรือ 2 ก็คือ delegate แล้วเนี่ยไม่มีใคร มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือเรา แต่พอเราไปขอความช่วยเหลือใครเนี่ยไม่เห็นมีใครมาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราเลยนะครับ ผมแบ่งเป็น 2 ข้อนะครับ ในข้อที่ 1 ถ้าคุณ ขอความช่วยเหลือแล้วสั่งงานแล้วไม่ได้งานนะครับ คุณต้องเรียนรู้โปรแกรมที่ชื่อว่า GWC นะครับ GWC ย่อมาจากคำว่า get it want it แล้วก็ competent and capacity to do it หมายความว่าในการที่คุณจะ delegate เนื้องานอะไรบางอย่างให้ใครบางคนทำแทนคุณเนี่ยนะครับ คุณต้องเช็ค 3-4 อย่างดังต่อไปนี้ อันที่ 1 คือ G ก็คือ get ไหมคือ get it คือเขาคุณเคลียร์ message หรือเคลียร์ในสิ่งที่คุณอยากจะไหว้วานให้เขาช่วยทำไหมนะครับอย่างเช่น คุณให้เขาช่วยทำ report อันนี้นะครับ ซึ่งมีความยาวทั้งหมด 12 หน้า ส่งภายในวันศุกร์ก่อนเที่ยงนะครับ เพื่อให้ผู้บริหารอ่านนะครับ เอ้ยมันเคลียร์ไหม และที่ถูกมันคือเป็นยังไง คุณต้องการเห็นอะไรเป็นพิเศษ คุณต้องเห็นกราฟเพื่อจะ compare ตัวของบริษัทเรากับของคู่แข่งอะไรประมาณนี้กราฟแท่งกราฟอะไรเงี้ย ยิ่งคุณ เคลียร์ในสิ่งที่คุณต้องการมาเท่าไหร่ คุณก็จะผ่านในข้อนี้ ข้อที่2นะครับคือ want it คุณเช็คหรือยังครับว่าคนที่เขาทำงานให้คุณเนี่ยหรือคุณมอบหมายงานให้เขาเนี่ยเขามีความต้องการอยากได้จะทำเนื้องานชิ้นนั้นหรือเปล่า ใจเขาเนี่ย inspire หรือถูก motivate ไหมให้ทำเนื้องานชิ้นนั้น หรือเขาทำให้คุณเพราะว่าเออเธอเป็นนายฉันเธอเป็นหัวหน้าฉันทำให้เขาละกัน ถ้าเขาทำเพราะต้องทำแต่ไม่ได้ทำเพราะอยากทำนะครับ มันก็ไม่แปลกที่ผลงานมันจะมาไม่ดีนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณจะให้คนเนี่ย want it นะครับหรืออยากจะทำงานให้คุณเนี่ยคุณจะต้องเป็นผู้นำที่สามารถที่จะโน้มน้าวหรือจูงใจให้เขาเห็นประโยชน์ของเนื้องานที่เขาทำอยู่ชิ้นนั้นได้ โอเค บางครั้งในการที่ช่วยคุณทำงานอาจจะไม่ใช่เป็นรูปแบบของตัวเงินอย่างเดียวนะครับอาจจะไม่ได้ incentive หรือ commission แต่ว่ามันได้บางอย่าง เช่นได้เขาได้เรียนรู้ เขาได้ช่วยทีม เขาได้ช่วยเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือเขาการทำงานชิ้นนี้จะช่วยให้เขามีประสบการณ์ในการที่เขาจะ fast promote ในอนาคตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง ทำให้เขาเห็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับด้วยนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย inspire ที่จะ ลงมือทำในเนื้องานสิ่งนั้นนะครับ แล้วข้อตัวต่อไปนะครับก็คือ competence and capacity to do it competent หมายความว่า ในการที่เขารับมอบหมายงานจากคุณเนี่ยเขามี competency หรือมีความสามารถในเนื้องานชิ้นนั้นหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น คุณ assign ให้เขาไปทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์บางอย่างนะครับ ซึ่งเขาก็เคลียร์มากเลยนะ คุณอยากได้โปรแกรมนี้ พิมพ์ report มาภายในวันนี้ แล้วเขาก็เป็นน้องที่รักคุณมาก เขาก็อยากทำให้คุณ แต่ เขาไม่เคยทำโปรแกรมนี้มาก่อนเลย เขาไม่เคยเล่นหรือเขาเคยเล่นแต่ไม่เคยเข้าไปใน feature นี้มาก่อนเลย เขาก็ทำมันไม่ได้อยู่ดี แสดงว่าเขาผ่าน 2 ข้อแรก แต่ข้อที่เป็น competency เขาไม่ผ่าน นะครับ C ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ capacity to do it หมายความว่าเขามี capability หรือว่าตอนเนี้ยงานของเขาเนี่ยมัน load แค่ไหน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเนี่ยมันสล็อตเวลาของเขาเนี่ยมัน busy มันเต็มแค่ไหนนึกออกไหมครับ ถ้ามันเต็มแล้วมัน load แล้วเนี่ยคุณเอางานไปเขาทำเนี่ยพอคนมัน load มากๆเลยครับเขาอาจจะเป็นน้องที่น่ารักรับปากคุณว่าเขารักคุณว่าเขาอยากจะช่วยคุณ แต่พอคนมัน load มากๆครับบางครั้งเขาก็อาจจะลืมงานของคุณ หรือทำมันออกมาได้ไม่เนียบมากพอ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะ assign งาน คุณจะต้องถามว่าเฮ้ยตอนนี้ load แค่ไหน ตอนนี้คุณ busy แค่ไหน หรือช่วงไหนที่คุณจะพอทำให้ฉันได้บ้างนะครับถ้าเขาบอกเอ้ย load มาก แต่คุณมองแล้วว่าประเมินว่า 3-4 ข้อเนี่ยเขาผ่าน คุณอาจจะให้ไทม์ไลน์เขายาวหน่อยว่าโอเคอันนี้ หรือให้งานที่มันไม่ได้เร่งรีบมากขนาดนั้นอย่างเช่นว่าสั่งวันจันทร์เฮ้ยถ้าคุณ load อยู่ใช่ไหมผมขอเป็นวันศุกร์ได้ไหมหรือเป็นวันจันทร์หน้าได้ไหมนะครับถ้าคุณคิดว่าข้ออื่นเขาพิจารณาแล้วเขาผ่านแต่ติดแค่ข้อเรื่องของ loading ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็น 4 ปัจจัยนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าฝากงานแล้วทำไมไม่มีคนช่วยงานคุณคำถามคือที่ผมจะถามกลับนะครับคุณเคยช่วยงานคนอื่นหรือเปล่านะครับหรือถ้าคนอื่นมาฝากงานคุณ ง่ายๆคือเราไม่เคยฝากบัญชีออมใจกับเพื่อนหรือผู้คนมาก่อนเลยใครไหว้วานอะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของฉันมันไม่ใช่งานของฉันมันไม่ใช่ job description ของฉันฉัน say no ไว้ก่อนนึกไหมครับวันที่คุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ย มันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับที่คนก็ไม่อยากจะช่วยเหลือคุณนะครับในชีวิตของผมเนี่ยผมแบ่งปันว่าอย่างเช่นมีพี่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพบางคนก็บอกว่าเขากำลัง มองหาบริษัทที่ทำ live streaming ทำ learning platform ผมก็รับปากโดยผมไม่ได้ทำเองนะครับผมก็ถามเข้าไปในกลุ่ม LINE หรือหาเพื่อนที่มี network ของผมว่าเอ้ยมีใครบ้างที่ทำเรื่องนี้เราก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ช่วยประสานงานให้นะครับหลังจากทั้งสองคนได้มาเจอกันเขาก็ happy เขาก็ขอบคุณเรานึกออกไหมครับฉะนั้นเวลาที่อย่างเช่นคนบอกว่าเขากำลังหาโรงแรม ที่อยู่ใกล้ๆเส้นรถไฟฟ้านะครับ ที่จุคนได้ประมาณ500คน ขึ้นไป ผมเคยทำงานอีเวนต์สัมมนา ผมก็รีบพิมพ์ตอบเข้าไปในไลน์เลยว่าเฮ้ยผมเคยทำนะ ผมมี contact list ของเซลล์โรงแรมนะ มีแล้วผมก็ list ชื่อโรงแรมไปให้เขาประมาณ 7-8 ชื่อนึกออกไหมครับ สุดท้ายเขาก็ไปติดต่อกันเองเขาก็ไปดีลกันเอง ผมก็ไม่ได้คอมมิชชั่น แต่ว่าผมได้ฝากบัญชีออมใจกับเพื่อนๆหลาย ๆ คนแล้วนะครับ ผมก็ทำโดยที่ผมไม่รู้ว่า ผมไม่ต้องการผลตอบแทนอะแต่ผมก็มั่นใจว่าถ้า someday ที่ผมต้องการความช่วยเหลือ ผมมั่นใจว่าถ้าผม request ไปเนี่ยผมก็มั่นใจว่าผมจะมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือและคอย support ผมแล้วหลาย ๆ ครั้งในชีวิต ผมก็เติบโตมาได้ด้วยเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ สรุปนะครับก็คือข้อที่2นะครับเวลาที่คุณจะ delegate งานอย่าลืมนึกถึง GWC get it want it competent to do it แล้วก็ capacity to do it นะครับแล้วก็ถ้ากวนแล้วไม่มีคนช่วย ก็อย่าลืมที่ว่าคุณฝากบัญชีออมใจกับเพื่อนๆหรือทีมงาน แล้วมันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานนะครับ ทีมงานของคุณก็เหมือนกันนะครับ มันไม่สำคัญว่าเอ๊ะเขาเป็นลูกน้องเรา เราเป็นบอสของเขา ฉันสั่งงานแล้วเธอจะต้องทำมันไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจว่าเขาอยากทำให้คุณเพราะเขาอยากทำไม่ใช่เขาทำเพราะเขาต้องทำนะครับ ฉะนั้นฝากบัญชีออมใจทั้งทีมงานของคุณ ทั้งเพื่อนร่วมงานของคุณนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกคลิปที่เป็นความรู้ดีๆจาก BeyondTraining นะครับ ท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอตอนอื่น รวมทั้งความรู้อีกมากมายนะครับ ของ BeyondTraining ได้ที่ www.beyondtraining.in.th ครับ